คือมีใครรู้สึกไหมว่าเศรษฐกิจอ่ะ มันไม่ดี มีใครไหมที่รู้สึกว่าเศรษฐกิจอ่ะ ตอนนี้มันแย่เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่าใน TikTok มีใครรู้สึกแบบนี้ไหมครับพี่รู้สึกว่าเงินมันหายากเหลือเกิน มีใครไหมมีใครรู้สึกไหมพี่ คือจริงๆอ่ะ เรื่องเงินหายากเราคุยกันแล้วเนอะว่าแบบ เทรนด์ของโลกนี้มันโตต่ำ แล้วมันก็ส่งผลกระทบมาถึงไทยเองก็โตต่ำนะครับแล้วก็การเติบโตของประเทศเนี่ยมันมีแค่2อย่างนะเราเคยคุยกันแล้วจากภายในกับภายนอกเนอะ ของไทยภายในนี่หมดแทบหมดหวังเลยไม่ได้แทบไม่มีนวัตกรรมอะไรเกิดเราก็หวังพึ่งภายนอกการลงทุนจากภายนอกอะไรเงี้ย จริงๆภายในมันมีภาครัฐ ลงทุนแหละแต่ก็มันไม่ยั่งยืนขนาดนั้นมันต้องมีนวัตกรรมเป็นของตัวเอง แล้วส่งขายออกไปนะอันนี้เล่าเร็วๆเนอะ ทีเนี้ยสิ่งที่น่ากังวลกว่าเรื่องพวกนั้นอีกอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ ให้พี่นึกถึงสามเหลี่ยมแบบนี้สามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้แล้วยอดบนฐานเนี่ยคือคนกลุ่มที่เป็นชนชั้นบนแล้วกัน ตรงกลาง คือชนชั้นล่างตรงกลางคือชนชั้นกลาง แล้วฐานน่ะคือชนชั้นล่าง เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดอย่างนี้นะกลุ่มคนที่เป็นชนชั้นบนชนชั้นกลางแล้วก็ฐานเป็นชนชั้นล่างเนี่ย ประเด็นคือทุกวันนี้ชนชั้นล่างกำลังเงินมันไม่หมุนเวียนผ่านชนชั้นล่าง พี่สังเกตไหม พี่กำลังสเปนจ่ายอ่ะพี่ที่สเปนจ่ายให้กับคนชนชั้นบนนะ เช่นเวลาพี่ซื้ออะไรเงี้ยพี่จ่ายเข้าเซเว่นซื้อเงี้ยมันไปชนชั้นบนถูกป่ะลองดูดิว่าเรา มีอะไรบ้างที่เป็นชนชั้นบนที่เราจ่ายไปอ่ะ หรือเราไปกินข้าวอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนไปกินข้าวในห้าง chain มีแต่ chain ใหญ่ๆเช่นไปกินโอโตยะอย่างเงี้ยก็เป็น chain ของเครือเซ็นทรัลไปกินพิซซ่าวันนี้วัน Pizza Day ใช่ไหมพิซซ่าเดอะคอมพานีเนี่ย เป็นของ chain ของไมเนอร์เป็นเจ้าใหญ่ เพราะฉะนั้นน่ะเงินจากฐานน่ะมันถูกหมุนไปข้างบนใช่ป่ะอันนี้ต่อที่หนึ่ง ต่อที่สองเนี่ย คือในชนชั้นล่างอ่ะเงินมันไม่หมุนยังไม่พอใช่ป่ะโดนชนชั้นบน จ่ายให้กับชนชั้นบนไม่พอ ดันถูกดูดออกไปจากระบบด้วยเว้ยพี่ เงินของฐานชนชั้นล่างอ่ะถูกดูดออกไปจากระบบ จากธุรกิจสีเทา อย่างเช่น call center พี่ว่า call center ใครโดน คนรวยโดนเหรอไม่คน พวกนี้แหละคนชนชั้นล่างนี่แหละคนชนชั้นกลางอะไรเงี้ย โดนไปปีละเท่าไหร่ 20,000 ล้านเหรียญเอ้ยไม่ใช่ล้านบาท call center โดนไป 20,000 ล้านบาท เฮ้ยบางคนนี่คือเงินเก็บทั้งหมดนะเวลา call center มันเอาไปทั้งหมดนะบางคนมีเงินเก็บ 600,000 500,000 หายหมดเลยนะ โดนดูดไปแล้วหนึ่งใช่ป่ะอันที่สอง โดนดูดจากพนันออนไลน์ พี่เห็นไหมว่าพนันออนไลน์อ่ะคนที่ทำพนันออนไลน์โอ้โหโชว์แบรนด์เนมซื้อรถซุปเปอร์คาร์ไม่รู้กี่สิบคันโชว์นาฬิกาเรือนละ10 ล้านไม่รู้กี่คันบ้านหลังใหญ่ แต่มันมาจากคนฐานของชนชั้นล่าง ซึ่ง พี่ลองคิดดูนะสมมุติว่าเรามีน้องแล้วน้องติดการพนันสมมุติน้องมีเงินเก็บ 500,000 สมมุตินะ พี่ว่าน้องเงินเก็บ 500,000 นี้หมดปะ ไม่เหลือหมดเกลี้ยง 500,000 แต่มันไม่ใช่หยุดแค่นั้นเว้ยพี่คนที่ติดพนันน่ะ มันก็จะไปยืมพี่ชาย พี่ชายก็ที่น้องดูลำบากจังวะก็น้องเราอ่ะให้ยืม 100,000หมดอีกมายืมอีก 100,000 เป็น 200,000 พอหมดอีกไม่เราก็ไม่ไหวแล้วไม่ทำอะไรวะอะไรเงี้ยน้องไปยืมพ่อแม่พ่อแม่ก็สงสารนะลูกอ่ะไม่มีเงินอ่ะ ก็ไปยืมเงินพ่อแม่อีก 300,000 รวมจากที่ครอบครัวยืมมาทั้งหมด 500,000 กับเงินตัวเอง 1,000,000 แล้วนะ พอเงินจากครอบครัวเนี่ยรวมกันเนี่ย1ครอบครัวเนี่ย1 ล้านเนี่ยไม่หยุดแค่นั้นนะพี่ ไปยืมใครอีกยืมเพื่อน พี่ก็ดูดิไอ้ข่าวที่ออกว่าพระอะที่เล่นพนันออนไลน์อะ300 ล้านอะ ยืมพระยืมคณะสงฆ์ยืมอะไรเต็มไปหมดเลยนะพี่ มันไม่ใช่แค่เงิน ของวัดอย่างเดียวไม่ใช่เงินแค่ของตัวเองนะมันไปถึงเงินวัดมันไปถึงเงินของพระสงฆ์รูปอื่นน่ะ พี่เข้าใจป่ะว่าพนันออนไลน์มันดูด คนฐานล่างเงินหมุนเวียนจากคนฐานล่างออกไปแล้วมันดูดตลอดดูดเรื่อยๆดูดเรื่อยๆดูดเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน่ะ แล้วพี่คิดดูคนที่ติดการพนันกลุ่มคนที่ติดการพนันน่ะจะมีเงินไปซื้อลูกชิ้นอะไรแบบนี้ไหม ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะอดอย่างเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ย ใครก็ตามที่ มองหารายได้จากฐานล่างตรงนี้ เป็นไปได้ยากมากเหนื่อยมากคนที่ยังพอหารายได้จากพวกฐานล่างนี้ได้อยู่อ่ะ คือคนที่มีชื่อเสียง แบบอินฟูมาออกขายลิปสติกอย่างเงี้ย อินฟูมาขาย อะไรสักอย่างนึง something ครีมอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอินฟูขายได้แต่คนอื่นทั่วๆไปอย่างเราอย่างเงี้ย ไปขายอ่ะ ขายไม่ได้ อย่างไปขายในตลาดอ่ะมันก็ดีบางวันเท่านั้นนะ แค่บางวันเดือนนึงอ่ะผมให้เลย10วันก็หรูแล้ว แล้วยิ่งหน้าฝนด้วยนะแต่ว่านี่แหละคือปัญหาที่ เรากำลังเผชิญนี่คือการกัดกร่อนประเทศจากฐานรากเลยเว้ยหลังจากเนี้ยไอ้พวกธุรกิจสีเทาคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์พวกนี้มันกำลังกัดกร่อน จากฐานรากเลยนี่เราไม่นับว่าแบบ จีนเทามาเปิดโรงงานเหล็กแล้วก็ มาตีเหล็กสเปค ที่ผิดมาตรฐานแล้วก็มาขายถูกอะไรเราไม่นับไอ้พวกนี้ที่มันกัดกร่อนอยู่เลยนะ เอาแค่แบบมาดูดเงินจากคนชนชั้นล่างแค่นี้ก็เหนื่อยตายแล้วอ่ะ ก็อันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับ